สวัสดีท่านผู้ชมพบกันบนช่องคนส่องเลขกับแอดมินเทพนัชกรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขที่ไม้พายเนาะ เราขอสามตัวตรงๆนะครับสำหรับคลิปคลิปนี้เนาะทางช่องคนส่องเลขเนาะ ส่วนใครที่อยากดูสองตัวก็อย่าลืมไปดูที่ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับเราขอสองตัวไว้ให้แล้วเนาะ ส่วนในคลิปคลิปนี้ทางช่อง คนสองเลขเราจะมาขอสามตัวกับไม้พายนะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับว่า เราจะได้ตัวเลขตัวไหนเนาะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับ สาธุแม่ผีเรือล่มช่วยดลจิตดลใจเนาะให้มองเห็นตัวเลขชัดเจนด้วยนะครับทางช่องคนส่องเลขเนาะ เดี๋ยวดูด้วยกันนะท่านผู้ชมจะเห็นตัวเลขตัวไหนเนาะเดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับ สาธุแม่ผีเรือล่มปรากฏตัวเลขให้เห็นด้วยนะครับ ก็เห็นสามตัวตรงๆเด้อ เหมือนตัวเลขจะอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชม เลขอะไรท่านผู้ชมเนี่ย มีหัว มองเห็นเลขอยู่สี่ตัวนะท่านผู้ชม ทำไมเห็นตัวเลขอยู่สี่ตัวล่ะท่านผู้ชม แอดมินขอสามตัวเนาะแต่ทำไมขึ้นมาสี่ตัวท่านผู้ชม งงอ่ะ ตัวเลขอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชม เอ๊ะ เดี๋ยวนะท่านผู้ชม เห็นตัวเลขอยู่สี่ตัวเนาะ อืม เหมือนเก้าสอง สองเก้าอ่ะท่านผู้ชม เก้าสองสองเก้านะท่านผู้ชมเนาะหรือจะเป็นเก้าสองแปดเก้านะท่านผู้ชมเนาะที่แอดมินมองเห็นนะถ้าตาไม่ฝาดนะท่านผู้ชม เก้าสองสองเก้า หรือจะเป็นเก้าสองแปดเก้านะท่านผู้ชมเนาะที่มองเห็นในขณะนี้นะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยเนาะ ตัวเลขขึ้นปรากฏขึ้นมาสี่ตัวนะท่านผู้ชม แอดมินขอสามตัวนะแต่ตัวเลขขึ้นมาสี่ตัวนะท่านผู้ชมตรงนี้เนาะ เก้าสอง สองเก้านะท่านผู้ชมเนาะหรือจะเป็นเก้าสองแปดเก้านะท่านผู้ชมเห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชม ตัวเลขก้ำกึ่งนะท่านผู้ชมเนาะที่แอดมินมองเห็นในขณะนี้นะท่านผู้ชม เก้าสองสองเก้าหรือจะเป็นเก้า สองแปดเก้านะท่านผู้ชมเนาะ อ่านให้สอง สองเลขนะท่านผู้ชม เพราะว่าแอดมินมองเห็นอย่างนั้นนะท่านผู้ชมเนาะ ก็เลย อ่านไปอย่างนั้นนะท่านผู้ชมเนาะ เก้าสองสองเก้านะท่านผู้ชมเนาะเห็นเลขสี่ตัวนะท่านผู้ชมหรือจะเป็น เก้าสองแปดเก้านะท่านผู้ชมเนาะเห็นสี่ตัวนะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันไหมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมเห็นแตกต่างกับแอดมินบ้างหรือเปล่าก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับแอดมินเทพณัฐกรทางช่อง คนส่องเลขนะท่านผู้ชมเนาะส่วนใครที่อยากจะดูสองตัวนะท่านผู้ชมเข้าไปดูได้ทางช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับขอให้แล้วนะท่านผู้ชมเนาะ กับไม้พายที่วัดผีเรือล่มนะท่านผู้ชม ตัวเลขแอดมินมองเห็นอยู่สี่ตัวนะท่านผู้ชมสำหรับที่ไม้พายเนาะ เห็นเหมือนกันไหมก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมมองเห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชม แอดมินมองเห็นเป็นเก้าสองสองเก้านะท่านผู้ชมเนาะหรือจะเป็นเก้าสองแปดเก้านะท่านผู้ชมเห็นเลขสี่ตัวนะท่านผู้ชมเนาะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ทางช่องของเรา พบกันบนช่องคนส่องเลขนะครับ คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องคนส่องเลขกับแอดมินเทพณัฐกรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะท่านผู้ชมหากคุณชอบคลิปคลิปนี้เนาะ ส่วนใครที่อยากดูสองตัวอย่าลืมเข้าไปดูทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชม แอดมินขอไว้ให้แล้วเนาะสำหรับทางช่องคนสองเลขเราขอสามตัวตรงนะท่านผู้ชม แต่แอดมินมองเห็นเลขอยู่สี่ตัวนะท่านผู้ชมเนาะตัวเลขบอกไปแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้นะท่านผู้ชม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะขอให้ทุกท่านมีโชค มีลาภในงวดนี้นะท่านผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้คงบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ